สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะ ก็วันนี้มาในโอกาสพิเศษนะคะ บางท่านอาจจะบอก เอ๊ะ ดวงรายเดือนปกติจะไม่เห็นหน้ากิ่งฟ้าแบบนี้ใช่ค่ะ ถูกต้องนะคะ เอ่อ เนื่องจาก ช่องของกิ่งฟ้า กิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า นี้นะคะ ครบรอบ เก้า ปีแล้วนะคะ เราเดินทางกันมาไกลมากๆเลยนะคะ ถ้าใครไม่อยากฟังต้นคลิปในการเกริ่นหรือความในใจของกิ่งฟ้าสามารถกดสคิปข้ามไปคำทำนายได้เลยนะคะ กิ่งฟ้าจะเขียนนาทีเอาไว้ด้านล่างเลยนะคะะก็ขออนุญาตบอกความในใจก่อนนะคะ กิ่งฟ้าต้องขอบคุณแฟนช่องที่ดีกับกิ่งฟ้ามากๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีแฟนช่องไม่มีคนแบบให้กำลังใจหน้าไมค์หลังไมค์หรือติดตามมาเรื่อยๆนะคะ ก็คงไม่มีการทำคลิปตลอด เก้า ปีที่ผ่านมากิ่งฟ้าถือว่าเดินทางมาไกลกว่าที่ตัวเองคิดเยอะเลย คิดว่าตัวเองจะทำได้ไม่กี่ปีแล้วก็แบบล้มเลิกกันไป แต่สุดท้ายมันเดินทางมาใกล้จะสิบปีแล้วอะทุกคน มันมันเหมือนแบบมันเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายตัวเองไปมากเลยนะคะ กิ่งฟ้าขอบคุณหลายๆท่านที่ให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณที่บางท่านอาจจะติดตามมาตั้งแต่ต้น บางคนอาจจะเพิ่งมาติดตามประมาณ ห้าหก ปีหลัง หรือเพิ่งมาติดตามไม่นานนี้ หรือเพิ่งมาติดตามวันนี้กิ่งฟ้าก็ยินดีต้อนรับมากๆนะคะ กิ่งฟ้าเหมือนแบบทำคลิปตรงนี้ กิ่งฟ้าเชื่อว่าการส่ง พลังงานดีๆกำลังใจดีๆทำให้จิตของหลายๆคนที่มาดูคลิปอะค่ะถ้าคุณถูกจริตหรือพลังงานจูนกับกิ่งฟ้าได้ก็จะเข้าใจในสิ่งที่กิ่งฟ้าพูดนะคะมันก็มีทั้งคนที่แบบไม่ถูกจริตกับกิ่งฟ้าคือไม่ชอบกิ่งฟ้าเลยอ่าหรือกับคนที่ชอบเลยมันจะเหมือนซ้ายสุดขวาสุดเหมือนกันนะคะแต่กิ่งฟ้าเข้าใจเพราะว่ากิ่งฟ้าไม่สามารถทำให้ทุกคนมารักกิ่งฟ้าได้นะคะ แต่กิ่งฟ้าถือว่าใครที่ดีกับกิ่งฟ้ากิ่งฟ้าให้ความสนใจผู้นั้นมากกว่าใครที่ไม่ดีกิ่งฟ้า ignore <laughs> เพราะว่ามันเสียเวลาชีวิตนะคะกิ่งฟ้าให้คุณค่ากับคนที่เขาเห็นคุณค่าเราดีกว่านะคะก็เลยอยากอวยพรให้คนที่ดีกับกิ่งฟ้าหรือเป็นแฟนช่องที่ติดตามกันมายาวนานมากๆมีความสุขมีความเจริญแล้วก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะคะแล้วก็มีทั้งคนรักคนเมตตาอะไรที่มันเป็นอุปสรรคปัญหาขอให้มาลายสิ้นไปนะคะเราด้วยกันทั้งกิ่งฟ้าและตัวคุณเราจะร่วมเฮงตลอดทั้งปีแล้วก็ตลอดไปด้วยกันนะคะกิ่งฟ้าก็บอกตรงๆนะคะว่าการทำช่องมันมันเหนื่อยมากค่ะมันไม่ใช่แค่ว่ามาอัดแล้วก็ลงทันทีไม่ใช่มันผ่านกระบวนการการคิดการทำนายดวงการตัดต่อแบบใส่ไตเติ้ลหลังอะไรเงี้ยแล้วก็ลงคลิปอัปโหลด Publish เผยแพร่ คือจะบอกว่าหลังบ้านกิ่งฟ้าเหนื่อยมาก <laughs> เหนื่อยจริงๆนะคะแต่ทุกครั้งที่เห็นกำลังใจมันหายเหนื่อยทุกครั้งเลยอ่ะมันก็เลยแบบทำให้รู้สึกว่า มีกำลังใจในการทำต่อไปนะคะทุกคนอาจจะเห็นด้านหน้ามันดูสุขสบายแต่ข้างหลังบอกเลยว่ามันก็เหนื่อยในการทำงานมันเป็นเรื่องปกติกิ่งฟ้าถึงบอกทุกๆคลิปเสมอว่าไม่มีใครทำงานแล้วมันไม่เหนื่อยแล้วค่ะมันเหนื่อยนะคะแต่อาจจะไม่ได้เปิดเผยแบบนี้ตลอดนะคะแล้วก็ ในในส่วนของการทำคลิปเนี่ยมันก็มีบ้างที่กิ่งฟ้าแบบอยากทำต่อบางทีก็เบิร์นเอาท์หมดกำลังใจมันเป็นมนุษย์อะค่ะกิ่งฟ้าเป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันที่ก็รู้สึกนะคะบางทีแบบเอ้ยอยากทำแต่บางทีก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำไปทำไมอะไรเงี้ยมันก็จะมีคำถามในหลายๆครั้งเกิดขึ้นนะคะแต่วันเนี้ยณวันเนี้ยกิ่งฟ้ายังทำคลิปต่อไปแล้วก็ยังอยากทำต่อไปแต่กิ่งฟ้าก็พูดตรงๆว่าไม่ทราบว่าเมื่อไหร่ที่กิ่งฟ้าจะหยุดทำคลิปเพราะว่ากิ่งฟ้าก็คิดว่ากิ่งฟ้าคงไม่ได้สามารถแบบถ้าแบบอายุเยอะมากๆกิ่งฟ้าคงไม่ไหวในการแบบพูดยาวๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยคิดว่าวันนี้จะทำให้ดีที่สุดแล้ววันไหนที่กิ่งฟ้าไม่ได้ทำคลิปต่อไปกิ่งฟ้าก็เชื่อว่ามันมีแบบ generation อีก generation ขึ้นมาที่แบบ คุณอาจจะเจอคนที่ให้คำปรึกษาหรือว่าเนี่ยคำปรึกษาทางจิตวิญญาณอะไรต่างๆที่ดีนะคะ เอาเป็นว่ากิ่งฟ้าไม่รู้จะทำคลิปต่อไปอีกกี่ปีนะคะแต่วันนี้เนี่ยจะทำให้เต็มที่สำหรับแฟนช่องทุกๆท่านที่ดีกับกิ่งฟ้ามากๆเลยนะคะขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะโอเคค่ะก็อย่างเช่นเดิมนะคะคลิปวันนี้จะเป็นดวงสิบสองราศีประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะคะะก็ทำนายโดยภาพรวมหรือเรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติมากๆสิ่งเหล่านี้เนี่ยขอให้คุณดูเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์แต่เพียงเท่านั้นนะคะเพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะฉะนั้นดูดวงต้องดูอย่างมีสตินะคะแล้วก็ที่สำคัญถ้าใครอาจจะรู้สึกอยากปรับในเรื่อง speed ความเร็วการพูดของกิ่งฟ้านะคะในปุ่ม YouTube จะมีปุ่มฟังเฟืองอะค่ะอยู่ด้านขวามือของคุณอาจจะเรียกว่า playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้าบางคนถ้าอยากฟัง speed ปกติแบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่ถ้าอยากฟังเร็วขึ้นหลายท่านมากปรับเร็วขึ้นไปอีกสุดยอดมากนะคะหรือบางคนเนี่ยอยากฟังช้าลงก็สามารถกด speed ให้ช้าลงได้นะคะมันจะหมดปัญหาและดราม่าเกี่ยวกับเรื่อง speed การพูดของกิ่งฟ้านะคะเพราะว่า YouTube อ่าเขาอ่าเขามีมีมาให้อยู่แล้วอะค่ะฉะนั้นถ้าใครยังไม่ทราบสามารถไปคลิกดูได้นะคะะตอนนี้นะคะเราไปฟังคำทำนายดวงกันเลยดีกว่านะคะเราไปเริ่มฟังกันเลยค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะเป็นดวงรายเดือนประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะคือแล้วแต่ไพ่จะบอกนะคะว่ามีอะไรจะเกิดขึ้นบ้างในเดือนนี้สำหรับคุณนะคะเรามาเริ่มกันเลย decision childlike expression beginning Page of Pentacles, Four of Swords, Page of Cups, Five of Swords, Two of Swords, Queen of Wands, The Moon, Queen of Pentacles, Six of Swords, Eight of Pentacles โอเค โดยภาพรวมเป็นยังไงก่อนนะคะ เอ่อ ในเดือนนี้ของคุณน่าจะมีเรื่องที่ต้องคิดต้องตัดสินใจอยู่บ้างนะคะ ระวังเรื่องอารมณ์นิดนึงนะคะ อารมณ์ของคุณช่วงนี้มันจะเหมือนกับว่า เอ่อ ไม่เชิงไม่ดีไม่ร้าย ไม่เชิงขึ้นขึ้นลงลงหรือสวิง แต่มันจะมีอารมณ์แบบบางทีอ่อนไหว บางทีก็เข้มแข็ง เหมือนมีสอง character ในคนเดียวกันอะเราจะรู้สึกแบบนั้นนะคะ บางทีถ้ามองอีกแง่มุมที่ดีนะคะ หมายถึงว่า character เวลาเราทำงานเราเคร่งเครียดขมักเขม้น ตั้งใจ perfectionist มาก แต่เวลาเราแบบว่าเลิกจากงาน เราก็จะแบบเป็นคนปาร์ตี้สังสรรค์เฮฮาเหมือนเป็นอีก character หนึ่งก็เป็นได้ ถ้ามองในแง่แบบนั้นก็ได้นะคะ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าแต่ช่วงนี้กิ่งฟ้ามองว่าคุณน่าจะมีเรื่องที่เหมือน ไม่ใช่ว่าทุกคนนะ อย่าไปเครียดนะ บางคนหดหู่หรือบางคนอาจจะรู้สึกแบบ กังวล กดดันตัวเอง หรือใครมากดดันเราหรืออะไรก็ตามแต่กิ่งฟ้าขออีกเป็นอีกกำลังใจนะคะ ว่าอย่าไปกดดันตัวเองทำให้เต็มที่เท่านั้นเอง แต่แค่ว่าทำได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะ อย่าอย่าไปคิดว่าเอ่อไปแบบต้อง perfect จะต้องเป๊ะต้องอะไรทุกอย่างนะคะ บางสิ่งบางอย่างคนเรามันเรียนรู้หรือผิดพลาดกันได้บ้างนะคะ แต่แค่ว่าเราเองก็ต้องทำให้เต็มที่เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยกิ่งฟ้ามองว่าคุณจะได้แสดงฝีมือศักยภาพของคุณเยอะกว่าปกติ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะได้รับการชื่นชมการชมเชย แต่หนึ่งอย่างที่ต้องระมัดระวังอย่างมากเลยนะ ก็คือ บางทีเราอาจจะมีอีโก้สูง บางคนบอกว่าอ๋อไม่มีค่ะ กิ่งฟ้าดีใจด้วย เราเราเป็นมนุษย์เหนือดวงเนาะ แต่บางคนอาจจะต้องระวังเรื่องการที่มีอีโก้ การที่บางทีความคิดของเรามันสุดโต่งหรือว่าเอ่อบางทีบางครั้งเนี่ยเราเองอาจจะเหมือนไม่รับฟังความคิดเห็นคนอื่น มันทำให้คนไม่แบบเหมือนมันมันลดเสน่ห์ในตัวเราเองลดลงได้นะคะในบางจุดหรือบางทีเราแบบใช้อารมณ์ในการดำเนินชีวิตใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหาบางทีคนเขาแบบไม่อยากอยู่กับเรามันมีได้นะคะ แต่ถ้าเราบอกว่าเราไม่ได้เป็นเลยกิ่งฟ้าดีใจด้วย แต่แค่ว่าช่วงนี้เนี่ยถ้ามองในแง่อีกแง่มุมนึงถ้าเราบอกว่าอ๋อเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องอารมณ์แต่อาจจะเป็นได้เหมือนกันว่าเราเราทำดีเราทำเต็มที่แหละ แต่อาจจะมีคนหมั่นไส้เราสกัดดาวรุ่งเราหรือเรียกว่าอิจฉาริษยาเราที่เราได้ดีก็เป็นได้ แต่ไม่ต้องไปสนใจ ignore คนพวกนี้หรอกค่ะ เพราะว่าคนเหล่านี้ก็พูดตรงๆเหมือนเป็นสุนัขสุนัขเห่าข้างทางไม่ต้องไปใส่ใจเขานะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเราเอาทุกอย่างมาใส่ใจทั้งหมดปวดหัวปวดประสาทตายไม่ได้นะคะเลยบอกว่าบางสิ่งบางอย่างปล่อยวางได้ต้องปล่อยนะคะ มันอาจจะพูดง่ายทำยากเนาะแต่ถ้าเราไม่ปล่อยวางเลยอ่ะมันยากยิ่งกว่านะจ๊ะเออแล้วก็ช่วงนี้เรื่องการสื่อสาร การเรียนรู้อ่ะถ้าพูดถึงใครที่กำลังศึกษาเล่าเรียนอยู่ดีมากๆในช่วงนี้อาจจะมีโอกาสที่แบบ ดวงขึ้นในเรื่องการเรียนอ่ะบางคนเรียนเพื่อต่อยอดทางธุรกิจดีทั้งหมดหรือว่าตอนนี้เนี่ยบางคนอาจจะเป็นอาจารย์ครูบาอาจารย์หรือเป็นอาชีพที่ต้องให้ความรู้ผู้อื่นอยู่ก็ดีด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าพลังงานน่ะโดดเด่นในเรื่องการเรียนการศึกษาอย่างมากนะคะแล้วก็โดดเด่นในเรื่องการสื่อสารการเจรจาบางคนทำอะไรที่อาจจะใช้สื่อออนไลน์หรือว่าอยู่ในองค์กรที่อาจจะแบบพวก entertain อ่าดารานักแสดงอะไรอย่างเงี้ยอ่าเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรก็ตามแต่ช่วงนี้จะค่อนข้างเด่นเป็นพิเศษแล้วก็ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นอาชีพพวกอ่าเป็นอาชีพเฉพาะทางต่างๆนะคะอ่าจิตแพทย์หมออะไรอย่างเงี้ยอ่าเป็นได้หมดเลยนะคะหรือว่าเปิดธุรกิจส่วนตัวอะไรเงี้ยจะจะค่อนข้างดีพลังงานมันขึ้นชัดเจนหนึ่งอย่างนะคะอ่าคือมันขึ้นว่าแบบอะไรที่มันไม่ดีมันจะมีเหตุออกไปสิ่งดีๆกำลังดึงดูดเข้ามาหาตัวคุณเพราะว่ามันเหมือนเป็นการแบบเดินออกจากสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่มันเลวร้ายเหมือนประหนึ่งว่าบางคนป่วยอยู่ก็อาการอาจจะดีขึ้นนะคะหรือหายเป็นปลิดทิ้งก็เป็นได้นะคะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยในในเรื่องของการที่คุณเองทำมาหากินการทำงานของคุณน่ะเอาจริงมันเด่นเบ่งเป็นพิเศษฉะนั้นในเรื่องของการตัดสินใจว่าฉันจะไปซ้ายไปขวาเดินหน้าตรงกลางเดินถอยหลังดีเนี่ยเดี๋ยวคุณจะตัดสินใจได้เองค่อยๆใช้สติและปัญญาของเราในการไตร่ตรองไม่ต้องรีบร้อนใดๆนะคะแต่เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะมีอำนาจแล้วก็ มีชื่อเสียงโด่งดังในสายงานที่คุณทำมากยิ่งขึ้นแล้วก็รวมถึงมีคนคอย back up สนับสนุนดีคุณไม่ต้องกลัวตรงจุดนี้เลยนะคะฉะนั้นการงานของคุณน่ะเห็นไหมไพ่ขึ้น decision ใช่ไหมคะคือการตัดสินใจแล้วไพ่ขึ้นเลือกทางที่ดีอ่ะเห็นไหมอย่างที่กิ่งฟ้าพูดจริงๆคุณจะมีทางทางเลือกแล้วก็ไพ่ขึ้นปล่อยของหมายถึงว่าคุณจะได้โชว์ฝีมือศักยภาพของคุณในเดือนนี้อย่างมากแต่คุณเองต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์บางทีมีสมาธิบ้างไม่มีบ้างบางทีแบบหลากหลาย character ฉะนั้นดึงสติและปัญญาของตัวเรามาให้ได้ดึงสติกลับมาให้ได้แล้วมันจะดีเองและอะไรที่มันเหมือนแบบเป็นปัญหามันจะมีการได้รับการแก้ไขหรือแก้ตรงจุดฉะนั้นถ้าในเรื่องการงานบางคนบอกว่ามันมีปัญหาอยู่อ่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้นหรือว่าได้รับการแก้ไขโดยตัวของตัวเราเองหรือว่าอาจจะมีคนมาช่วยเหลือในการแก้ไขปัญหาตรงจุดนี้ก็เป็นได้นะคะแล้วทุกอย่างจะไพ่ขึ้นดีเห็นไหมเยี่ยมกดไลค์กดไลค์หนึ่งนะคะดีและถูกใจนะคะประมาณนี้เลยสำหรับเรื่องการเรียนไม่ต้องพูดถึงแล้วนะการเรียนมันโอเคอยู่แล้วไพ่ขึ้นดีขอให้คุณตั้งใจเพียรพยายามตั้งใจแบบในการแบบอ่านหนังสือหรือว่าตั้งใจในการศึกษาอะไรบางอย่างทำให้มันเต็มที่เท่านั้นเองแล้วคุณจะได้ดีตามพลังงานที่ขึ้นมาตั้งแต่ต้นเลยนะคะ สำหรับในในเรื่องของการเงินการเงินจริงๆอ่ะเอาตั้งแต่ต้นเลยนะมันดีตั้งแต่ต้นอยู่แล้วการเงินของคุณอ่ะมันมีความมั่นคงแล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะได้แรง support มาจากผู้หญิงหรือว่าตัวเราเองนั่นแหละเป็นตัวเราเองที่ในการแบบตั้งใจทำมาหากินคุณมีฝีมือคุณอาจจะได้เงินมาจากหลากหลายช่องทางหรือว่าช่วงนี้เงินจะเข้ามาสะพัดดูเหมือนจะบอกว่าเอ้ยเงินไม่เข้าเลยแต่สุดท้ายเดี๋ยวอาจจะขายของได้เงินเข้าอะไรเงี้ยเป็นได้หมดแต่ถ้าบางคนบอกว่าทำงานแล้วเงินเดือนมัน fix อยู่ฉะนั้นเดือนนี้คุณไม่ได้มีรายจ่ายเยอะมากเท่าที่ควรหรือเขาอาจจะขึ้นเตือนว่าอย่าเพิ่ง ไปผ่อนนู่นผ่อนนี่เพิ่มก็แล้วกันแต่จริงๆเดือนนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเงินเท่าไหร่ แต่ถ้าใครนะคะอันนี้ไม่ใช่ทุกคนนะใครมีบุตรมีลูกอยู่หรือว่าน้องหมาน้องแมวสรรพสัตว์เลี้ยงบริวารอยู่ช่วงนี้ถ้าจะหมดเงินก็หมดเงินไปกับบุตรลูกหรือว่าคนที่เป็นบริวารที่เราต้องดูแลคือหมดไปกับสิ่งที่จำเป็นนั่นเองนะคะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ย จะบอกว่าบางคนเนี่ยสมมติการค้าขายของคุณน่ะต้องแบบลูกค้าของคุณส่วนมากอาจจะเป็นผู้หญิงนะคะช่วงนี้ผู้คนที่เป็นผู้หญิงจะ support คุณดีนารีอุปถัมภ์คุณดีมากๆเป็นพิเศษกว่ากว่าเดือนอื่นเลยนะคะแล้วไพ่ขึ้นคุณงามความดีถ้าคุณสังเกตเนี่ยเป็นผู้ชายที่กำลังเฝ้าสมบัติอยู่ข้างหลังแปลว่าเงินของคุณค่อนข้างสะพัดอยู่หรือว่าเงินค่อนข้างเข้ามาดีแล้วไพ่ขึ้นคุณงามความดีเนี่ยอาจจะมาจากฐานบุญเราบุญกุศลที่เราสร้างแล้วก็ความตั้งใจเพียรพยายามการที่เราลงมือทำการที่แบบเเราแบบลงมือทำแล้วมันไม่เสียแรงเปล่าเงินของคุณในช่วงนี้จะดีกว่าปกตินะคะจะดีขึ้นค่ะประมาณนี้นะคะแต่อย่างที่กิ่งฟ้าพูดจริงๆคืออันนี้ก็จริงขึ้นมาหลายรอบแล้วขึ้นมาแบบเงินมันจะหมดไปกับบุตรบริวารหรือคนที่แบบเราต้องอยู่ในโอวาทอะที่เราต้องดูแลเขาอะหมดไปเยอะเหมือนกันหรือหมดไปกับการซ่อมแซมอะไรบางอย่างที่แบบมันจำเป็นต้องซ่อมอะมันมันหลีกเลี่ยงในการซ่อมไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะอ่าแล้วก็เอ่อช่วงนี้เนี่ย จะบอกหนึ่งอย่างว่าอย่าพยายามมีปัญหากับคนที่อายุน้อยกว่าหรือคนที่อยู่เป็นบริวารหรือตำแหน่งหน้าที่การงานเขาน้อยกว่าเราอะค่ะอย่าไปมีปัญหาให้คิดก่อนพูดนิดนึงถ้ามันเป็นปัญหาที่เรารู้สึกว่าแม่งขอโทษนะคะเกินจะเยียวยาจริงๆว่ะคือแบบพูดเราก็ไม่ฟังอะไรเงี้ย บางทีบางครั้งเนี่ยการปิดหูปิดตาข้างหนึ่งก็ดีนะคะบางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถเปลี่ยนเขาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เราเปลี่ยนที่ตัวเราแทนละกันนะคะแต่ถ้าเป็นไปได้ช่วงนี้แบบว่าพยายามใช้สติใช้อารมณ์ในการพูดคุยไม่งั้นเนี่ยมันจะมีปัญหาไม่จบไม่สิ้นคลากระซังไม่จบไม่สิ้นนะคะความรักคนโสดสนิทเนี่ยช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนบางคนอาจจะเพิ่งอกหักเพิ่งเสียใจเพิ่งตัดขาดจากใครบางคนที่มันไม่ใช่หรือคนที่จะเข้ามาอาจจะเป็นคนที่มีตำหนิก็ได้มีตำหนิเนี่ยสามารถเป็นได้คำว่าเขาอาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้หรือเพิ่งผ่านความผิดหวังความเสียใจเรื่องความรักหรือเพิ่งอกหักมาหมาดๆเลยก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นคนที่เหมือนสมมตินะเคยเกิดอุบัติเหตุในชีวิตเคยผ่านอะไรมาเยอะแยะเลยอาจจะมีแผลเป็นที่ตัวเองคือคนที่มีตำหนิสามารถเป็นแบบนั้นได้หรือเป็นชาวต่างชาติเป็นคนต่างที่ต่างถิ่นหรือคนไทยที่อยู่คนละจังหวัดก็ได้หรือคนไทยต่างแดนก็เป็นได้เหมือนกันหรือชาวต่างชาติไปเลยนะคะจะมีเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ถ้าเราเปิดใจนะคะหรืออาจจะเป็นคนที่เราเคยรู้จักหรือบางคนอาจจะบอกว่าเป็นคนรักเก่าก็ได้แต่ไม่เสมอไปนะคะแต่พลังงานมันขึ้นอะไรเดิมๆเก่าๆอ่าหรือคนที่เราเคยรู้จักอาจจะกลับมาพูดคุยกันอีกรอบแต่ถ้าเราไม่รู้จักเขาคนนั้นเลยเมื่อเราได้พูดคุยกับเขาแล้วจะรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตาหรือว่าประหนึ่งว่าฉันเคยทำบุญทำกรรมร่วมกับคนนี้มามันเหมือนแบบคลิกกันไวอะไรอย่างเงี้ยอ่ามันจะมีเข้ามาสำหรับคนสถานะไม่ชัดเจนจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นไหมช่วงนี้เนี่ยไพ่ก็ขึ้นว่ามันยังเหมือนไปไหนไม่ได้เราก็ยังต้องคุยกับคนนี้เรารู้สึกว่ามันผูกพันหรือว่าอยากไปต่อคนนี้แต่ก็ยังไม่สามารถมอบสถานะให้กันและกันได้อืมมันจะเป็นลักษณะนี้แต่สำหรับคนที่มีคู่คนที่มีคู่ช่วงนี้เนี่ยเป็นคำเตือนนะคะเป็นคำเตือนเลยอย่านอกใจอย่าผิดศีลธรรมข้อสามอย่าหาทำไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขาที่นอกใจนะคะมันจะเกิดปัญหาตามมาแล้วก็อาจจะจบความสัมพันธ์ได้เลยถ้า มันมีบุคคลอื่นเข้ามาแทรกอ่าเป็นเรื่องชู้สาวก็ได้หรือว่าครอบครัวไม่เห็นด้วยในการคบกันคือถ้าสมมติคุณทั้งสองคนรักกันจริงๆคุณไม่ได้ทำอะไรผิดเรารักกันจริงๆอ่ะคุณก็แค่ต้องพิสูจน์ถ้าในกรณีที่แบบอาจจะแบบคนในครอบครัวหรือคนที่มีพระคุณเขาไม่เห็นด้วยในการคบกันเลยหรือแบบต้องพิสูจน์กันเยอะอ่ะอ่ะมันมีโอกาสเป็นไปได้แต่ถ้ามันมีการนอกใจคือแบบชู้สาวเลยอ่ะอันนั้นไปกันไม่รอดเท่าไหร่นะคะฉะนั้นเลยบอกว่าไม่อยากเห็นใครเลิกกันนะแต่ถ้ามันไม่ใช่จริงๆก็คือไม่ใช่มันก็ มันก็มีคำตอบอยู่ประมาณเท่านี้เท่านั้นเองนะคะแต่ถ้าคุณทั้งสองคนมีปัญหาในเรื่องการปรับตัวแต่ช่วงนี้กิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณทั้งสองคนความพยายามในการปรับตัวจะเป็นผลนะคะคือเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเดี๋ยวเขาจะเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นบางคนมีนะคะที่แบบยิ่งทะเลาะกันยิ่งรักกันแต่อย่าทะเลาะกันบ่อยเลยมันปวดประสาทพูดจริงๆนะพูดกันตรงๆเลยนะแต่ คือเดือนนี้อยากให้คุณเองคิดก่อนที่จะคุยหรืออะไรเงี้ยให้มากๆขึ้นมันจะได้แบบว่าไม่สร้างบาดแผลให้กันและกันนะคะอืม แล้วก็ถ้าสมมติเป็นไปได้นะถ้าจะทำบุญเนี่ยอันนี้กิ่งฟ้าขอพูดเรื่องการทำบุญไปเลยนะ ถ้าจะทำบุญให้ทำเกี่ยวกับเรื่องของกินของบริโภคคืออาจจะเป็นการทำบุญตักบาตรถวายเพลพระก็ได้หรือเลี้ยงอาหารพระหรืออาจจะเป็นคำว่าให้กับคนยากไร้หรือว่าร่วมบุญกับโรงทานเกี่ยวกับเรื่องของกินของบริโภคทุกชนิดได้เหมือนกันหรือว่าข้าวสารอาหารแห้งกับคนยากไร้หรือโรงพยาบาลเป็นได้หมดเลยค่ะอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของกินของบริโภคเดือนนี้ทำเลยและถ้ายิ่งคุณทำร่วมกับแฟนกับคู่รักของคุณจะยิ่งส่งเสริมในเรื่องพลังงานความรักให้กับคุณทั้งสองคนนั่นเองเวลาเราทำบุญทำด้วยกันหรือบางคนบอกว่าเออไม่ได้อยู่ด้วยกันเลยอ่ะโอนเงินทำบุญให้คนนึงอีกคนนึงไปทำได้เหมือนกันนะคะมันอยู่ที่ใจค่ะของเรานี้แล้วก็ถ้าเป็นไม่ได้กรวดน้ำร่วมกัน สวดมนต์หรือแผ่เมตตาร่วมกันจะยิ่งดีมากๆเลยนะคะอันนี้ก็อนุโมทนาบุญด้วยกับทุกท่านนะจริงๆทำบุญทำได้ทุกรูปแบบแหละแต่ที่สำคัญต้องทำกับคนที่มีพระคุณก่อนบางคนอาจจะเป็นพ่อแม่บางคนเป็นพ่อแม่บุญธรรมบางคนเป็นพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่ดีกับเราอย่าลืมดีกับพวกเขาก่อนที่จะทำบุญนอกบ้านตามที่กิ่งฟ้าบอกนะคะแต่กิ่งฟ้าก็เข้าใจโลกเรามีสองมุมนะคะก็คือทำเท่าที่เราไหวแหละกตัญญูเท่าที่เราไหวนะคะ มีอะไรที่ไพ่อยากบอกเดี๋ยวกิ่งฟ้าขอเปิดเพิ่มอืม ไพ่ขึ้นพระแม่โพสพคือความอุดมสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์แล้วไพ่ขึ้นพระองคุลิมานนะคะ พระวายุอ่ะเห็นไหมเรื่องอารมณ์ เรื่องแบบบางทีในเรื่องแบบบางทีอารมณ์เนี่ยมันมันอาจจะฉุนเฉียวเกิดจากบุคคลอื่นทำให้เราฉุนเฉียวก็ได้นะเป็นได้หมดเลย แต่ในเรื่องความอุดมสมบูรณ์ถ้าใครเป็นพวกเกษตรกรรมพืชสวนไร่นาหรือทำอาชีพที่สุจริตทุกชนิดแหละเอาจริงเดือนนี้คือมันรุ่งเรืองอยู่แล้วนะคะมันไปได้ดีอยู่แล้วหรือว่าทำเกี่ยวกับเรื่องของสวยงามของประดับตกแต่งของที่อาจจะเป็นของฟุ่มเฟือยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะของตามแฟชั่นของที่ตามเทรนด์ fast fashion อะไรต่างๆเดือนนี้ดีมากๆหรือว่าใครที่ทำอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องอาหารของกินของบริโภคก็เลิศนะคะเลิศมากๆเลยแต่มันเป็นความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยเห็นไหมเวลาทำบุญน่ะเดือนนี้คุณอยากอุดมสมบูรณ์ไปด้วยโภคทรัพย์เรื่องกินไม่ขาดคือความอุดมสมบูรณ์ทุกชนิดอ่ะ ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องอาหารของกินเนี่ยแหละยิ่งให้เรายิ่งได้แต่ต้องให้ด้วยใจบริสุทธิ์นะคะการทำบุญถ้าใจไม่บริสุทธิ์บุญมันก็ได้แต่ได้ไม่เท่ากับคนที่ทำด้วยใจบริสุทธิ์นะคะแล้วก็องคุลิมานอาจจะแปลว่าคุณได้เรียนรู้ อะไรบางอย่างหรืออาจจะมองเห็นธาตุแท้ของคนมากยิ่งขึ้นแล้วก็รวมถึงคุณจะได้เข้าใจสัจธรรมชีวิตมากขึ้นกิ่งฟ้ามองว่าเดือนนี้เป็นเดือนของการเติบโตทางความคิดทางประสบการณ์แล้วก็บางทีบางคนอาจจะได้รับบทเรียนหรือประสบการณ์อะไรบางอย่างทำให้เรานิ่งขึ้นหรือทำให้เราแบบได้รู้ตัวเองรู้ตัวตนมากขึ้นบางคนอาจจะบอกแบบเป็นคนขี้โมโหมากๆอันนี้ยกตัวอย่างเฉยขี้โมโหมากแต่อยู่ดีมันเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างทำให้เราแบบเฮ้ยเราไม่ควรทำแบบนี้เราไม่ควรปฏิบัติตัวแบบนี้เลยมันไม่น่ารักเลยอะไรเงี้ยอ่ะคือเราจะรู้ตัวมากยิ่งขึ้นแล้วก็ในเรื่อง จะบอกว่าถ้าสมมติใครกำลังแข่งขันอะไรอยู่สมมตินะแข่งขันคือสามารถเป็นแบบการลงประกวดแข่งขันหรือแม้กระทั่งกีฬาอะไรเงี้ยมีโอกาสได้รับชัยชนะค่อนข้างสูงอ่ะเพราะไพ่มันขึ้นเป็นคำว่าได้รับชัยชนะถ้าเราแบบตั้งใจบุกลุยอ่ามีโอกาสสำเร็จสูงอ่าถ้าสมมติเราตั้งเป้าว่าอยากเรียนให้ได้แบบอันดับที่เท่านี้เท่านี้อาจจะมีโอกาสสำเร็จอ่าหรือว่าบางคนอยากจะทำให้ตรงนี้ให้บรรลุตามเป้าหมายตามเป้าไหมมีโอกาสตามเป้าอ่าเป็นได้หมดเลยนะคะเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนของการที่แบบบุกลุยได้รับชัยชนะนะคะแต่แค่ระวังเรื่องอารมณ์จริงๆนะคะมีโอกาสที่ชีวิตของคุณจะรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะคะเห็นไหมเป็นใบสุดท้ายนี่มันมีแบบพระพระอาทิตย์อยู่ข้างหลังเลยอ่ะอ่านะคะอยู่ด้านหลังเลยนะคะแล้วก็รวมถึงถ้าใครจะเดินทางเดินทางแบบไปท่องเที่ยวไปเรียนต่อต่างประเทศได้หมดเลยดีมากๆหรือเป็นคำว่าคนละจังหวัดก็ย่อมดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะอืม อีกหนึ่งอย่างช่วงนี้ใครที่กำลังติดต่อเจรจากับคนหมู่มากคุณจะได้ connection เพิ่มกว่าเดิมอีกนะหรือว่าเจอ connection ที่สำคัญมากๆในชีวิตของคุณในช่วงระยะเวลานี้นะคะ มีอะไรที่ไพ่อยากบอกอีกไหมอ่อนน้อมถ่อมตนกิ่งฟ้าจะให้ใบนี้เป็นใบสุดท้ายจริงๆคำว่าอ่อนน้อมถ่อมตนมันเป็นอะไรที่เข้าใจง่ายมากๆถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือหรืออะไรเงี้ยหรือว่าอยากให้คนรักแล้วเมตตาเราการอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะคือการที่เราไม่อีโก้สูงการที่แบบคุณคุณอาจจะเคยได้ยินแบบมีดาราหลายๆคนเคยพูดคำนี้มานะคะโดยเฉพาะที่กิ่งฟ้าจะจำได้แม่นคือจากคุณมาริโอเขาจะบอกเลยว่ายิ่งเราแบบยิ่งใหญ่เท่าไหร่ต้องทำตัวให้แบบเหมือนเล็กลงอะค่ะยิ่งใหญ่ต้องยิ่งทำให้ตัวเล็กลงก็คือหมายถึงว่าไม่ต้องไปโอ้อวดทำตัวให้แบบสบายๆชิลๆเข้าง่ายกับทุกคนน่ะมันทำให้คนรักและเมตตาไม่ใช่ว่าเรายิ่งใหญ่เรายิ่งทำตัวให้แบบหยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะคะฉะนั้นเลยบอกว่าความอ่อนน้อมถ่อมตนจะทำให้คุณ ทำอะไรก็ราบรื่นทำให้แบบไปไหนมาไหนคนรักคนเมตตาการที่มีคนรักคนเมตตาเรามันเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะเออใช่คนเราเกลียดเกลียดเราตลอดเวลา <laughs> ไม่ใช่มันเป็นไปไม่ได้นะคะฉะนั้นเลยบอกว่าให้พูดดีทำดีแล้วก็ปฏิบัติดีแต่ถ้าอะไรที่มันต้องไฟก็ต้องไฟอะค่ะเพื่อความยุติธรรมและความถูกต้องแต่ถ้าอะไรที่มันสามารถแบบ ไม่ใส่ใจปล่อยวางได้ ให้เขาพร่ำไปคนเดียวหรือว่าใครพูดไม่ดีให้เขาพร่ำไปคนเดียวเดี๋ยววิบากกรรมเข้าหาตัวเขาเองก็ปล่อยเขาไปบางสิ่งบางอย่างต้องละวางเปลี่ยนใครไม่ได้เปลี่ยนตัวเราเองเท่านั้นเองนะคะก็กิ่งฟ้าขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกุมมากๆพลังงานขึ้นไปในทิศทางที่ดีมากๆก็ขอเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะแล้วก็ขอให้คุณมีสติมากๆในการดำเนินชีวิตนะคะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องกิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากนะคะที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปหรือให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ